โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะฮะ Chagold นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม <coughs> ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเราจะมา กระโดดกระโดดกันนะฮะ เนื่องจากว่าก็ตามที่อ่านนะ หน้าเว็บนี้ไม่พร้อมใช้งานฮะ เนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตบ้านผมมันค่อนข้างเร็วนะ เร็วมาก เร็วแบบ high speed อินเทอร์เน็ต 8G ฮะ ทุยไป เล่นกันต่อเลย เล่นกันต่ออะไรเพิ่งจะเล่น ก็หลังจากที่ผมหายไปนานนะ ก็ติดงานติดอะไรบ้าๆบอๆเฮ้ยตายเลย เอาใหม่ นะ ก็คือแบบประมาณว่า ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปวิดีโอหรือขี้เกียจทุยอะไรประมาณนั้นแล้วจะทุยทำไมเนี่ย นะ ก็เลยกลับมาเล่นใหม่ ก็กลับมา cast ใหม่เดี๋ยว ถ้ามีเวลาว่างมากๆก็จะทำคลิปลงรัวๆนะฮะ ก็ขออภัยด้วยที่หายไปนานเกือบเดือนก็เดือนหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะ โอเค เราก็จะกระโดดกระโดดกระโดด เราจะทำลายสถิตินะฮะ ก็ ครั้งที่แล้วกูเคยเล่นด้วยเหรอวะ <laughs> ก็เคยเล่นหลายครั้งนะ ก็ ผมเคยทำคะแนนประมาณหลักพันนั่นแหละ ก็นะ นั่นมันก็แค่ตอนที่เล่นไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มี ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ก็ แบบ ไม่มีใครเห็นคะแนนผมก็ไร้ค่า มีคะแนนเยอะก็ไม่มีใครเห็นก็ มันเหมือนไม่มีคะแนนนะ เฮ้ยจ้ะ อีกาแม่งตบปิ้นเลย <laughs> ทุยกำโทษ นะ นี่โห แบบเรา อีก800โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ เราไม่ท้อนะ เราไม่ท้อฮะ เราไม่ใช่ผลไม้ฮะ ลูกท้อครับ เนี่ยได้100คะแนนแล้วเป็นไง โอ้อย่างรวดเร็วไง มาไปนับทำไมว่า100คะแนน เฮ้ยจุบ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  ว้าชาอาชา ฮึบ ฮึบทำไมมันกระตุกวะฮึบ ฮึบฮึบภาพอย่ากระตุกดิฮึบฮึบฮึบ ย่อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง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 อย่ามายังไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกนี่ กินยากบอกเลย จะว่าไปแล้วไอตัวที่เราเล่นอยู่นี่มันไดโนเสาร์ใช่ไหม ไม่น่าทักเลย มันเป็นไดโนเสาร์ใช่ไหมทำไมมันชนไอ้นี่ทีเดียวตายวะ นั่นคือสิ่งแรกที่สงสัยในเกมนี้นะ อย่างที่สองครับก้อนเมฆ ไม่น่าสงสัยอะไรสักเท่าไหร่ ผมว่า ไอ้ที่มันยื่นมันตรงนี้มันต้องเป็นอาวุธสงคราม อาวุธต่างๆอาวุธ เราโอ้ย เพอเจอแล้วเรา มันต้องใช้สมาธิอย่างมากฮะ ในการจดจ่อใจจดใจจ่อกับการเล่นเกมที่ เขียนว่าหน้าเว็บนี้ไม่พร้อมใช้งานนะฮะ สุดยอดมากเลย แหม เราจะอ่านภาษาอังกฤษไปด้วยเพื่อความท้าทาย H N S underscore ถุยเอาใหม่เอาใหม่ฮะ เพื่อความท้าทายนะ DNS underscore PROBEFINISSED underscore NO underscore INTERNET อ่านว่ากูตายเลย <laughs> เอาเป็นว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะเมื่อกี้นี้ ดีตรงไหนวะ กูตายเนี่ยนะ ดืด คะแนน 8,000 นะ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำจุดมุ่งหมายก็ 1,200 แล้วกัน 1,200 คะแนนนะฮะ เอาแบบ 1,200 คะแนนเลย ถ้าทำไม่ได้ เราก็จะทำใหม่ทำไม่ได้ฮะ โอ้โหแล้วกูจะพูดทำไมวะเนี่ย ดืด400แล้ว อย่ามัวแต่ชื่นชมคะแนนนะฮะ เกมนี้สอนให้รู้ว่าการใช้สายตากวาดมองไปรอบๆ แล้วมันก็กระตุกไม่รู้ทำไม เป็นเพราะอะไร แล้วเราก็ต้องหลบไอ้พวกนี้นะ เป็นการฝึกการใช้นิ้วโป้งในการกด spacebar นะฮะ เพื่อที่เราอาจจะ อ๋อ เน็ตมาแล้วฮะ <laughs> เน็ตมาแล้ว <laughs> กูยังไม่ได้พันคะแนนเลย เอาช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ เน็ตก็มาแล้ว ก็มีเพลงให้ฟังแล้ว เอาเป็นว่า ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย เย้ เน็ตมาแล้ว วู้